สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา สอนเข้าแอป เกี่ยวกับแอป Tag Talk นะครับ ให้ทุกคนคลิกลิงก์นี้เลยนะครับ เป็น ลิงก์ของแอป Table คลิกลิงก์เข้าไปเลยครับ นี่นะครับ วิธีการเล่นแอปนี้นะครับ ก็ง่ายมากเลยนะครับ มันเป็นแอปให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับประเภทขยะ ประเภทขยะนะครับ อันแรกเป็นประเภทขยะ อันที่สองเป็นการจัดการขยะ อันที่สามเป็นเครดิตของพวกผม ไปดูอันแรกประเภทขยะ ประเภทขยะมี4ประเภทนะครับ ได้แก่ 1 ขยะเปียก 2 ขยะแห้ง 3 ขยะทั่วไป 4 ขยะอันตราย ตามรูปเลยนะครับ และเมื่อกดถัดไปจะเป็นหน้าขยะทิ้งให้ถูกสี ถูกประเภท ก็มี 1 ขยะเปียกนะครับ เป็นขยะถังสีเขียวๆ ไว้ใส่ขยะมูลฝอยที่ฝอยที่ย่อยสลายได้ 2 นะครับ เป็นขยะแห้ง เป็นถังขยะสีเหลืองสำหรับเป็นขยะรีไซเคิล นะครับ 3 ขยะทั่วไป ขยะทั่วไปนี่เป็นขยะถังสีฟ้าหรือสีน้ำเงิน สำหรับใส่ขยะที่ ไม่สามารถย่อยสลายได้นะครับ
มึงคิดดูนะกูแยกกองชีสทั้งสองกองใช่ไหมกูโยน
หรือย่อยสลายได้ 4 ขยะอันตราย ขยะอันตรายคือขยะ ที่มีพิษหรืออันตรายนั่นเอง นะครับ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าที่สามารถกดย้อนกลับไปได้ และกดกลับหน้าถัดไปได้ และก็มีกดหน้ากับหน้าหลัก ต่อไปเป็นการจัดการขยะ การจัดการขยะของหน้านี้ก็จะสอนเรื่องวิธีการจัดการขยะแต่ละประเภทนะครับ มีขยะอันตราย ขยะเปียก ขยะรีไซเคิล และขยะทั่วไป กดกลับหน้าหลักได้เลยครับ แล้วอันนี้คือเครดิตของพวกผม ที่จะทำโดยนายชลธร นายธนากร นายวุฒิพัฒน์ นายณัฐวุฒิ นายเดชาธร และนายเตชิน และมีอาจารย์ผู้สอน คุณครูกติกา สีทอง รายวิชา IS และการออกแบบ ขอบคุณครับ
ไม่